สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงมิสเตอร์บีนนะครับ จะมาบอกว่าที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงใกล้จะมีงานประมูลรถยนต์แล้วนะครับ รีบๆ เข้ามาดูรถกันได้นะครับ สามารถซื้อไปใช้ซื้อไปขายได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ไป เราไปดูรถกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ว่าแล้วก็ไป มาตามมาเลยครับผม เชิญครับ นี่ครับทุกคน มีรถประมูลอีกแล้ว รถยนต์นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราเข้าไปดูกันหน่อยไหม วันที่ 2 นี่จะประมูลแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม มาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดง บอกแล้วไม่ผิดหวังนะครับทุกท่าน มีรถอยู่ประมาณ 60 คัน หรือ 80 คันเนี่ย เดี๋ยวก่อน มีสี่แถว แถวละ 20 อะ สี่แถวแถวละ 20 อะ ดู เห็นไหม สอง สี่ หก 67 คันเหรอ โดยประมาณนะ มาเลย มาเลยครับทุกท่าน ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ อย่าลืมนะเว้ย สาทุกคน นี่ Honda Jazz Mitsubishi Honda CR-V ไม่ใช่เสีย Civic Civic City มีหมดนะครับที่นี่ เห็นแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน อยากแนะนำให้ทุกคนมา เพราะรถที่นี่เยอะมากครับ อยากได้รถรุ่นไหนตัวไหน สีไหน ยี่ห้อไหนเนี่ย ต้องแวะมาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเท่านั้นครับ เข้าใจไหมครับทุกคน 86 คัน มีรถอยู่ 86 คันนะครับทุกคน ใช่ไหม 87 ใช่ไหม 87 88 79 นี่ 80 ไอ้ตรงนู้นเนี่ย 6 คัน 80 ถูกแล้ว 88 คัน กินหน่อย กินน้ำ น้ำนะ น้ำรถอะไรมันเยอะจริงๆ มีใครจะสนใจอยากจะได้ไปละหมาด ละหมาด ละหมาด นิสสัน อัลเมร่า ละหมาด ตดเรา นี่ใครอยากสนใจรถอะไรบ้างครับ เชฟก็มีนะครับ เห็นไหมครับ รถที่นี่มีเยอะ บอกแล้วว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง เห็นไหมครับ รีบเลยครับ รีบมาดูรถกันได้นะครับ นี่ดูตัวนี้สิ มิตซูบิชินั่นเนี่ย มิตซูบิชิสวยขนาดไหน สภาพดูเหมือนใหม่มากอะ อีซูซุก็มีเห็นไหม โอเค งั้นก็แนะนำให้ดูว่ามีรถเยอะมากมาย เห็นแล้วนะครับ ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่เอาไว้เป็นวันถัดไปนะครับ ประมาณเดือนหน้า แต่ว่าหลังจากรถยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ มีเยอะอีกแล้วรถ <coughs> ไม่ผิดหวังนะ <coughs> ไม่ผิดหวัง ใครชอบรถ เอาไปใช้ไปขายตอนนี้สุดยอดที่เนี้ย สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะ ยินดีให้บริการทุกท่านเป็นกันเองเสมอนะครับ โอเคครับ ลุงมิสเตอร์บีนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็แวะเวียนกันมานะครับ แวะเวียนมาดูรถ มาชมรถนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยนี่น่าจะเป็นงวดหน้านะครับ มอเตอร์ไซค์หลังจากรถยนต์นะครับ เห็นไหมครับ รถเยอะแยะ บายบายนะครับทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปของลุงมิสเตอร์บีนต่อไปนะครับ บายบายทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ใครอยากสนใจรถยนต์มากมายนะครับ ที่เอาไปใช้กันแล้วก็ไปซื้อไปขายต่อก็ได้นะครับ มาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับทุกท่าน ที่นี่มีรถมากมาย สวยๆ หลายๆ รุ่นหลายๆ ยี่ห้อ ให้เลือกกันนะครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ อย่าลืมแวะเวียนมากันนะครับ มีรถเยอะมากๆ ครับ ใกล้จะประมูลแล้วเดือนหน้านี้นะครับ ต้นเดือนนะครับ รีบมาเลยครับ อีกวันสองวันเองครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ รีบๆ มากันนะครับ ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ บ๊ายบาย